พระพุทธเจ้าทรงเป็นอจินไตย เอวังอจินติยาบุทธา บุทธธัมมา อจินติยาอจินติเยสุ ปัสสันนานัง วิปาโกโหตยะจินติโย ตามที่กล่าวมานี้ พระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอจินไตย ธรรมของพระพุทธเจ้าก็เป็นอจินไตย สำหรับผู้ที่เลื่อมใสในอจินไตย ย่อมมีวิบากเป็นอจินไตย ความเป็นมาแห่งพุทธภาษิต พระอานนท์ทูลถามว่า บุคคลจะเป็นพระสัพพัญญูพุทธเจ้าด้วยเหตุอิหยังน้อ พระองค์เจ้าตรัสตอบว่าต้องบำเพ็ญบารมีสามสิบ ในพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ในพระปัจเจกพุทธเจ้า และในพระอริยสงฆ์ แต่ผู้นั้นจะบ่บรรลุมรรคผลนิพพาน เพราะมุ่งแต่จะบรรลุพระสัมโพธิญาณด้วยตนเอง ตรัสเล่าประวัติในอดีต สมัยเสวยพระชาติเป็นพระเจ้าจักรพรรดิติโลกวิชัย มีอายุยืน ได้พบ และบำเพ็ญบารมีในพระพุทธทั้งสามประเภทนั้น แล้วตรัสสรุปด้วยภาษิตนี้ตามที่กล่าวมานี้คือ สภาวะของพระสัมโพธิญาณธรรม เช่นสติปัฏฐานสี่ และวิบากของกรรมเป็นต้น เป็นอจินไตย คือบ่อาจเข้าถึงได้ด้วยความคิด บวกสองหนองสามวัตตะสามอาห้ามสี่ปาสาสี่ผีบ่มีความหมายแอ่งน้ำสองหนองน้ำสามเวียนวนสามอารามสี่ปาสาสี่บ่มีผีคำอธิบายแอ่งน้ำสองคือบุญและบาปหรือกุศลกับอกุศลหนองน้ำสามได้แก่ตัณหาสามกามตัณหาภวตัณหาวิภวตัณหาอารามสี่คือพรหมวิหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาปาสาสี่บ่มีผีได้แก่สติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนา เวทนานุปัสสนาจิตตานุปัสสนาและธรรมานุปัสสนาผู้ปฏิบัติแล้วจะบ่ย้านผีบ่กลัวตาย